มาอีกค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ไปดูอาหารให้ลูกค่ะ พอดีไปได้เต่าน้อยมาเลี้ยงค่ะ แล้วทีนี้ลืมว่าผักบุ้งให้เต่าน้อย สวัสดีแม่รถ คุณอาภรณ์สวัสดีครับ จากคนเมืองค่ะ สติกเกอร์รัวๆอีกแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์รัวๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ทุกไลค์ทุก love ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กลางวันก็ทำงานค่ะ ไม่มีเวลา ตอนเย็นก็อาจจะขึ้น แล้วก็ทีนี้ก็คือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาหน่อย ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ คนเมืองสาเกตนคร ชื่อเพราะจัง ใช่ค่ะ พี่อภรบอก <laughs> แสดงว่าพี่อภรก็ชอบเหมือนกัน อีก2 นาทีค่ะพี่อภร2 นาทีน้องก็ คงจะลงแล้วค่ะ2 นาที พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ เด้อโอเคค่ะพี่อภรขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนเมืองสาเกตนครนะคะ สติกเกอร์รัวๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่อภร Channel ค่ะ 20 นาทีละ ถ้ามีดวงตาอยู่ก็ อีกนิดนึงค่ะ เหลือ3นะคะ พอดีแหละ 20 นาที เหลือ3ล้านดวงใจละ ดูผักกาดขาวให้เต่าน้อย โอ้ยต้องกินผักบุ้งอ่อนๆนะ เอามาพยาบาลไว้ก่อนเนี่ย ไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวโดนตัวใหญ่เล่นงานเอา โชว์หน่อย โชว์ตัวหน่อยนะคะ โชว์ตัวตัวเล็กๆมากเลยค่ะ น้อยๆ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นมาในวันพรุ่งนี้เจอแต่เรื่องดีๆและสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคนเมืองสาเกตนคร พี่อภรชาแนลค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และทุกๆท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ พลังเงียบพลังบนทุกท่านค่ะ